ไม่ได้จับมือวันนี้จับมือโอเคชุมแสงไม่ได้จับโอเคครับ ครับผมอ่าได้ฮะ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ดูที่เปลี่ยนชุดจะเซลไหม
อุ้ย
ไม่รู้ผมผมไม่ผม
อ้าวมากับแม่ทีมนี้มันหละสีฟ้าเนี่ย ทีมเดียวกันเหรอ
ขอทีมเดียวกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โหสีฟ้าเนี่ยมาทีมเดียวกับผมเลย
ใช่ โอ้โห อันนี้ใครมัดให้ครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ครบเจ็ดฮะเจ็ดสี
ผ้าสามสีเขามีแค่สามสีจะเอาที่ไหนมาเจ็ดสีเนี่ย ครับผ้าสามสี
ขอบคุณครับ
ผูกแม่ตะเคียนเจ้าให้แม่เขาหยันเซลล์อ่ะ
แค่อยากรู้ว่ารัก อ่า ครับครับโอ้ร้อนร้อน อะไรนะแม่อะไรนะใครอยากให้รู้ว่ารัก เพลงภาษายาวี โนวีตาอูกะตอกิตอกะเซ
มา
กามู ที่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอแม่จับขาเลยเดี๋ยวเปียก
เออจับมือได้นะอย่าจับไข่เลยอั้นอย่างเดียวพอ
เออ ขาก็พอ ขอบคุณครับ อย่าถึงกระนั้นเลย ถ่ายรูปกับแม่ด้วย ได้ครับได้ตัวช่วยหน่อย
นี่เขาส่งพวยหวยกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่โพยหวย
อ๋อขอเพลง
ขอเพลง ได้ครับ พูดในผอด้วยได้ได้เริ่มเย็นแล้วครับแม่ ฮะ พรุ่งนี้ไปจันทบุรีด้วย ครับอ่ะ สำรวยลืมคำครับสำรวยลืมคำ
อ่ะสำรวยลืมคำมา
ขอบคุณครับ
จัดไปครับ
โอเค ขอบคุณครับ อ่ะอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินทุกทินมายี่มาย่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใคร อาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครกันลืมง่ายโชคร้ายจะได้ ความซื่อเสียงคนก็ลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจนดื่มด่ำอเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นละจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอบช้ำแล้วพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มกระชำละเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกน้ำตา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นละจะมาทำไม เจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับ